สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนมากินส้มมะม่วงนำกันนะจ้า คิดอยากกินส้มพี่น้องคนกะออโต้ตื่น แจ่วน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องบอลเอาอะนะ ออโต้ให้พี่น้องอ้นก็มาพานมักม่วงมาก้อยแจ่วพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเอาน้องฐานนะพี่น้องเนาะ
แซ่บไปแจ่ว
สบายดีพี่น้อง
ไปดีป้าลุง
สองมือลูก
ป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง เบิ่งเด้อแจ่วเด้อ คือสิมีแห้งขนาดพี่น้องเพราะว่า อ้นนั้นตัดเล็บตีนจิกออกแล้วเป็นเล็บตีนจิกแล้วมันเป็นหนองนะ คือสิมีแห้งออโต้พี่น้อง นอนรับเลย กินลูก แจ่วหวานๆพี่น้อง มันออกส้มๆมันหวานนะลูกเนาะ มัน
แซ่บแซ่บ
น้องบอลมันอยากกินส้มพี่น้อง อยากกินส้มเอามะนาวมากินเพิ่นลืมบ่มีมะม่วงนะคะเนาะ แม่ก็ลืมบ่มีมะม่วงลูกเอ้ย ก้าวเดี๋ยวน้อยคือสิอยาก มันละบ่มาเกี่ยงลูก
เนี่ย
มาเกี่ยงมันละ
เว้ย
น้องไปกินซ้ำอ้ายกินหมดเลย
อยากกินบ่ได้บ่กินบ่กินอยากกินบ่ได้
ได้มาเกี่ยงเจ้าบ่จงให้น้องกับหมากหนึ่ง เนาะแม่ไปตลาดแม่สิซื้อมาใหม่ ทำได้เลย
มันกินบ่ได้มันเผ็ดมันส้ม
มันกินบ่ได้นะลูกเนาะ
เออมันส้มแห้งน้องก็สิเจ็บท้อง
น้องมันสิเจ็บท้อง ออโต้ก็เอายากินยากุมนอนเป็นนอนพี่น้องออโต้อะ ด่างน้ำลายเคยลูกข่อย
อืม มันได้
เอ้า
ขนาดที่มันเกลี้ยงมัน เกลี้ยงเนาะ ก็บอกไปทุ่มไปได้ยังกินได้ เนี่ยเขาค่าทิมหมดแล้ว ทุ่ม
มาเกี้ยงหานอกกินได้ลูกเอ้ย แต่อีต้นเด้ลูกก็อยาก 4 เดือนปลายแล้วพี่น้อง วันที่29เดือน3นี่ก็5 เดือน
ได้วันเนี้ย
บ่ให้น้องกิน กินบ่ได้น้อยก็กินบ่ได้ลูก มาเกี้ยงพวกน้องกินได้ลูกเอ้ย แม่ได้เงินแม่สิซื้อหมากอันนั้นมาให้กิน
เอา
หมากแมงแซง อยากบ่ลูก
ดูหนึ่งแค่หนึ่ง
อ๋อโลละแสนแพงเนาะ
ไปชื่อก็ได้ไปชื่อตลาดเออไปชื่อกะ
บ่ มันแพงบ่ลูก
คุณดูก็ได้
เอาเครื่องโลบ่ลูก
ก็อยากอึ้ง
เบิ่งจอเกือกเอาแจ่วนี่ แล้วไปล้างเด้อเด้อ
ล้างเนอะ
ล้างแขนล้างปากลูกเด้อกินแล้วเด้อ รู้จักเออเนาะซื้อเอาเครื่องโลก็ได้มันแพงว่ะ
เงินก็ได้คุณลูกอะ นะ
เลยแม่สิซื้อให้ลูกเอา ซื้อเอาเป็นโลลงมาให้เจ้า หมากเล็งแซง ซื้อมาแอปเปิ้ล หมากเกี้ยงพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีไผกินนะเพิ่นเพิ่นกินผู้เดียว โอนซื้อมานะ บัดเที่ยวกินอยู่ตู้เย็นก็เที่ยวขายอยู่หั่น หมดภายในมื้อเดียวมื้อที่ซื้อมาน่ะเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดมื้ออื่นซ้ำ กินลูก กินแล้วก็ไปกินข้าวด้วยลูกเด้อ มันบอกมันเจ็บท้อง บ่อยากให้เจ้ากินหลายซ้ำสม เจ็บท้อง เจ็บท้องไอ เพิ่นจะคว่ำจะข้ามพี่น้องเอ้ย สู้ เพราะว่าแข็งแรงอยู่ ลืมมาพาอัด อัดตะนมให้น้อง น้ำแมงวันตอม เหี่ยสะเลย ตอนนี้ก็ 4 โมงปลายแล้วพี่น้อง 4 โมงปลายจะเข้า 5 โมงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ให้แดดลงอีกจักหน้อยก่อน จะให้น้องบอลหดผัก หดหมี่ถ้าพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อก็ยังบ่มา หดในหน้าบ้านแล้ว แล้วจะมาหดทางหลังดูเด้อ แล้วสิเอานี่ไปกึ่งไว้อยู่ในห้องพี่น้อง คันพ่อเพิ่นบ่มา อ้นไปเกือเป็ดเกือไก่ นึ่งข้าวล้างถ้วย เฮ็ดกินสู่ลูกกิน จักสิกินหยัง อ่อมบอนบ่สู่กินบ่ อ่อมขี้เหล็กบ่วะ
อ่อมพริก
เคยกินบ่
คือ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
แซ่บ มีบ่เคียดอะ
มีหั้นแหละ อยากบ่ เออ
อย่าไปเก็บเอาใหม่ๆ อยู่มันน่ะ
มีอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวแม่สิมาอ่อมให้กินลูกเด้อ แม่ไปซื้อหนังก่อน หนังมาแล้วก็ทุบ เผาไฟ
ซื้อหมูก็ได้ เอาหมู
แกงใส่หมูบ่ แม่อยากแกงใส่หนังมันจึงแซ่บลูกเอ้ย ใส่หมู หมูก็ใส่ ใส่ไข่มดแดงแม่นแหละลูกเอ้ย ใส่ไข่มดแดงนำ ใส่กระดูกหมู ใส่หนังเค็ม หอยบ่ใส่ดอกหอย ใส่กะทิ ป้าแซ่บมันลูกเอ้ย แม่นความ
ไปซื้อกะทิเนาะ
ซื้อกะทิมาใส่แม่นเลยลูกเอ้ย แม่สิ บ่อยู่เลยพี่น้อง ออโต้ ไปลูกไป ไป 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 ไปซะ โอ๊ย ไปลูกไป หากันนอนตื่น เออ โอ้ย แพงพอดี แพงพอดี ลูกสองคน ป้าเหื่อบังนี่นะลูก ป้าเหื่อ
บ่อยาก บ่อยากกินได้
เอามาลาป้าลุงก่อน ไปใส่นะ ลาป้าลุงก่อน เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย